ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมิวนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หมิวค่ะวันนี้ก็จะขออนุญาตมาสอบถามความประทับใจพี่หมิวนะคะว่าทำไมพี่หมิวถึงเลือกรถปาเจโร่คันนี้คะ
อ๋อ ก่อนอื่นเลยนะคะ คือมีตัวเล็กเข้ามาค่ะ มีตัวเล็กเข้ามาแล้วก็อยากเพิ่มในเรื่องของรถในสมรรถภาพรถที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีที่นั่งมากขึ้นเผื่อไปเที่ยวเป็นครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกเป็น Pajero Sport ค่ะซึ่งก็มองไว้อยู่แล้วเนาะใช่ค่ะ
มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะอ๋อ คือพี่หมิวคะเห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนคะ
ก็จะเป็นในสื่อทีวีโทรทัศน์อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เป็นในเพจค่ะ แล้วก็เป็นในโชว์รูมใกล้บ้านก็คือของ mitsunana ค่ะ
อ๋อเห็นแล้วนี่คือขึ้นเดินขึ้นไปที่โชว์รูมเลยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะตอนแรกคือดูในเพจก่อนเนาะแล้วก็โทรติดต่อเข้าไปค่ะแล้วก็มีน้องเซลส์ออกมาให้บริการที่บ้านช่วงนั้นก็ตั้งท้องอยู่ด้วยค่ะน้องก็ออกมาบริการที่บ้านเลยทดลองขับที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ นำรถมาให้ทดลองขับเซ็นสัญญาที่นี่แล้วก็มาส่งมอบที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือทุกอย่างครบจบที่บ้านเลยสะดวกสบายมากค่ะ
อ๋อสะดวกมากจริงเลยนะคะก็คือประทับใจอะไรในมิตซูนานาเราบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะประทับใจที่น้องเซลส์ก่อนเลยค่ะบริการดีทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะคือเราโทรเข้าไปแล้วเขาบริการเราคือเขาไม่คิดเลยว่าเราจะซื้อจริงหรือไม่ซื้อจริงแต่เขาบริการเราด้วยใจจริงๆของเขาเลยค่ะ
ก็คือตอนแรกคือไม่รู้เลยว่าจะออกหรือเปล่าแต่ว่าเอารถมาให้ทดลองขับถึงบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะบริการถึงที่เลย <chuckles>
อ๋อ อืมต้องขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจให้มิตซูนานาของเราได้ดูแลนะคะวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีมาขออนุญาตเลี้ยงส่งมอบพี่มิวในวันนี้นะคะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะก็
ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ <chuckles>
ค่ะนี่ก็เป็นความประทับใจของพี่มิวนะคะเดี๋ยวเราไปเลี้ยงส่งมอบกันดีกว่าค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่สละเวลามา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ